คุกกี้เพียววานิลาลมหรือว่าพุดดิ้งลมเนี่ยใส่ rune กันยังไง เรียกได้ว่าเป็นสาย sup สุดแข็งแกร่งที่สามารถ heal เพื่อนได้ทั้ง skill หนึ่ง skill สองครับ และที่เด็ดคือ passive skill ที่สามารถล้าง debuff ให้กับเพื่อนที่ เอช พี ต่ำสุดถึง สอง อันนะครับ แล้วก็จะสร้างเกราะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตนเองนะครับ เป็นเวลา สอง turn ให้กับเพื่อน ซึ่งไอ้เกราะดังกล่าวเนี่ย ถ้าใครตีมาเนี่ย สะท้อน damage ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แนวทางการใส่ rune นะครับ ก็นิยมเป็น Extra Turn กับ Nemesis ครับ stat ทำเลือดเยอะๆยิ่งดีนะครับ จะได้ heal แรงไปด้วย มี def มี speed res ร้อยได้ยิ่งดีนะครับ แม่นยำไม่ต้องมีเลยก็ได้ rune คร่าวๆผมจะประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของ Artifact ครับผม ด้านขวาก็เน้นปริมาณการฟื้นฟู skill หนึ่ง skill สองครับ crit damage ที่ได้รับลดลงก็ยิ่งดี ส่วนฝั่งซ้ายกันธาตุต่างๆ แล้วก็ลดพวก crit damage นะครับ จะได้ถึกๆ